รีวิว มิวเอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า Active Auto หรือตัวเริ่มต้น ในงบออกรถพร้อมแต่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท เท่านั้นไปดูว่ามีอะไรบ้างรับชมเลยครับ โอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถ มิวเอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า Active Auto นะครับ หรือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้เป็นสีเงินนะครับ ตัว Active มีด้วยกันอยู่ สอง สีนะครับ ก็คือสีเงินกับสีขาวมุก สีขาวมุกต้องเพิ่มตังค์ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของแนวทางการแต่งกันนะครับ คันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตรอบคันเป็นของมาสโตะนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลยมา อ่ะอย่างแรกนะครับที่มีการติดตั้งเพิ่มเติมไปนะครับ จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ แอล อี ดี ซึ่งเดิมๆจากโรงงานไม่มีมาให้นะครับ เป็นออปชันที่ควรจะมีนะครับในส่วนของไฟตัดหมอก ในส่วนของการแต่งผมว่าควรที่จะมีผมติดเกือบทุกคันนะครับ แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตอย่างที่บอกไปเลยนะครับ คันนี้สเกิร์ตเป็นของมาสโตะนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าใหญ่นะครับ ลักษณะก็จะจะประมาณนี้เลย อันนี้ผมได้โปรเจกต์มาก็คือจากป้าผมว่าอยากได้ในส่วนของ มิวเอ็กซ์ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่งให้หน่อยให้ไมเคิลเป็นคนเลือกของแต่งเองเลย ผมก็จัดการให้หมดนะครับ อันนี้สเกิร์ตด้านหน้าเป็นของมาสโตะเป็นหน้าใหญ่ แล้วก็ในจุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้ฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้เป็นของฟรีฟอร์มนะครับ เขาอยากได้อันนี้เขาชอบนะครับ ผมก็จัดให้อยู่แล้วในส่วนของป้าผม สวยแน่นอน อันนี้เดี๋ยวไปส่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นป้าผมแท้ๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของออปชันต่อไปครับ โอเค ก็จะมาถึงในส่วนของทีเด็ดเลยนะครับ คันนี้ผมเลือกใช้เป็นล้อ Lenso อาร์ ที เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นสีดำเงาตัดกับสีโครเมียม เป็นสีปัดเงาดิ ต้องขอโทษดี เป็นสีดำเงากับสีปัดเงานะครับ เป็นออกโครเมียมนิดๆ แล้วก็ใช้ยางเป็นยาง Lenso อาร์ ที ศูนย์เจ็ด เป็นกึ่ง all terrain ดอกไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะ พื้นที่บ้านป้าผมอ่ะเขาเป็นพื้นที่ลูกรัง แล้วก็มีการลุยบ้างอะไร ผมก็เลยเลือกใช้เป็น Lenso อาร์ ที ศูนย์เจ็ด นะครับ เพื่อให้ตอบโจทย์ แล้วก็จริงๆแล้ว ดอกยางของ อาร์ ที ศูนย์เจ็ด เนี่ยมันไม่ได้แข็งนะครับ นิ่มนะครับ ผมสัมผัสมาแล้วก็เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ อันนี้ผมเลือกเองนะ ก็คือล้อ Lenso อาร์ ที เอ็ม แล้วก็ยาง Lenso อาร์ ที ศูนย์เจ็ด กึ่ง all terrain เขาแจ้งความประสงค์มาอย่างเดียวว่าเขาอยากได้ในส่วนของการลุยนะครับ ผมก็เลยจัดเป็นยางและล้อตัวนี้เลยครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับข้อบันไดและข้อประตูนะครับ ด้านข้างนะครับ คิ้วล้อก็จะเป็นขนาด ขนาดเล็กไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ พอดีกับ ซุ้มล้อเลยนะครับ เป็นสีดำเงาเป็นของมาสโตะมาพร้อมกับชุดแต่งเต็มของมาสโตะนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของข้อบันไดเห็นไหม ข้อบันไดและข้อประตูตรงนี้นะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ข้อบันไดเนี่ยถ้ามองผิวเผินเลยมันอาจจะกลมกลืนกับตัวรถนะครับ แต่จริงๆแล้วมีการติดในส่วนของชุดแต่ง เป็นข้อบันไดและก็ข้อประตูด้วยนะครับ ออปชันต่อไปนะครับ ก็ติดตั้งในส่วนของกระจกพับไฟฟ้านะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้พับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เบิกของตัวท็อปมาใส่ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วย เห็นไหมซึ่งเดิมๆจากโรงงานเป็นสีดำด้านๆแบบนี้ทั้งอันนะครับ แล้วก็ไม่มีไฟเลี้ยวด้วย แล้วก็ ไฟเลี้ยวณจุดเดิมตรงนี้ก็ติดด้วยนะครับ เท่ากับติดไฟเลี้ยวทั้งสองจุดก็คือจุดตรงนี้และก็ ตรงนี้นะครับอ่า โอเคเดี๋ยวไปดูในออปชันส่วนต่อไปครับ อ่ะแล้วก็มาเพิ่มในส่วนของความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ คุมโทนด้วยการติดเบ้ามือจับและข้อมือจับเป็นสีดำเงานะครับ เพื่อให้เข้ากับคิ้วล้อและชิ้นส่วนอื่นๆของรถนะครับ เรียกง่ายๆก็คือการคุมโทนนั่นเองนะครับ ให้รถเนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ติดไปเลย โอเคมาชมในส่วนของด้านหลังนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นจากด้านล่างก่อนเลย สเกิร์ตก็เป็นสเกิร์ตชุดเต็มของมาสโตะนะครับ ตัวนี้เป็นหลังใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีท่อหลอกสี่ท่อนะครับ พร้อมโลโก้ของมาสโตะอยู่ตรงกลางเลย แล้วก็จะมีการหลบเซ็นเซอร์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ารถเดิมๆจากโรงงานตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ เห็นไหมเป็นท่อหลอกแบบนี้เลย แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสีเทา สวยงาม แล้วก็จะมีในส่วนของกันรอยด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ ของมาสโตะเช่นเดียวกันเห็นไหมผมไม่ได้เปิดให้ดูนะ โอเคแล้วก็มาต่อกันที่ในส่วนของด้านบนครับด้านบนก็ติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์ เป็นสีดำเงาเพื่อเข้ากับตัวรถก็คือชิ้นส่วนตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมสปอยเลอร์อันนี้ที่ติดเพิ่มขึ้นมานะครับเดิมๆมันก็จะดูแบบทู่ๆนิดนึงนะครับติดสปอยเลอร์เพิ่มเข้าไปเนี่ยก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถแหละ โอเคแล้วก็ไฮไลท์นะครับก็จะเป็นในส่วนของคาดเอวมีไฟ คันนี้ผมเลือกเป็นแบรนด์ของคาโต้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเข้ากับรถมากที่สุดแล้วแหละ ปกติผมก็ใช้ของฟรีฟอร์มแหละวันนี้ผมขอเลือกเป็นคาโต้ นะครับอันนี้เพราะว่าแต่งเองแล้วก็ให้ป้าใช้เองนะครับในส่วนของคาดเอวมีไฟมันก็จะติดไฟตรงนี้ครับเห็นไหมเป็นเส้นสีแดงตรงนี้เลย ตรงนี้แล้วก็คำว่า มิวเอ็กซ์ ตรงนี้ก็จะติด อ่ะเพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ด้วยนะครับ หล่อจัด ในส่วนของออปชั่นภายในนะครับจากเบาะเดิมนะครับที่เป็นเบาะผ้านะครับคันนี้ก็เลือกเปลี่ยนเบาะหนังทั้งคันนะครับเป็นเบาะหนัง สีดำด้ายสีขาวนะครับ หนึ่งเลยมันดูแลรักษาง่ายสองเลยมันดูหรูและมันดูสวยนะครับแล้วก็พร้อมกับหุ้มแผงประตูด้านข้างเป็นสีดำด้ายสีขาวเช่นเดียวกันนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นปุ่มพับไฟฟ้านะครับ ในกรณีติดตั้งไฟฟ้าตัวท็อปก็จะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมา ตรงนี้นะครับสามารถพับไฟฟ้าได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเบาะในส่วนของด้านหลังนะครับให้ดูในส่วนของความเนียบของการหุ้มเบาะหนังนะครับต้องบอกเลยว่างานเนียนจริงๆนะครับ แล้วก็สีดำเนี่ยอย่างที่บอกเลยดูแลรักษาง่ายแล้วก็ได้ติดตั้งในส่วนของพรม หก ดี นะครับตัวนี้ทั้งคันเลย พรม หก ดี ทั้งคันเลยไม่รู้จะเห็นไหมเพราะว่าผมปูพรมเดิมซ้ำไปเดี๋ยวผมลองพับเบาะให้ดูนิดนึง เห็นไหมก็จะมีในส่วนของ ผ้าในส่วนของป้องกัน ไม่ให้เบาะได้รับความเสียหายตรงนี้นะครับเป็นผ้าตัวนี้ทั้งสี่ตัวเลยตรงนี้เห็นไหม แล้วก็รวมถึง ด้านหลังสุดด้วยเห็นไหม ขนของได้แบบไม่ต้องกลัวว่าเบาะจะพังเลยนะครับสามารถขนของได้เลย และก็ได้ทำการอัปเกรดในส่วนของกุญแจนะครับเป็นกุญแจพับแบบนี้เลยเขาอยากได้เขาลองขอมานะครับก็อยากได้เป็นกุญแจพับแล้วก็เพิ่มในส่วนของสัญญาณการขโมยไปด้วยนะครับซึ่งเดิมๆจากโรงงานไม่มีมาให้ครับผม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว มิว เอ็กซ์ Active Auto สีเงินคันนี้นะครับเป็น มิว ตัวเริ่มต้นที่น่าใช้นะครับแล้วก็ราคาสามารถจับต้องได้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับคันนี้จัดโปรโมชั่นนะครับออกรถพร้อมแต่งแบบนี้เลยนะครับที่งบออกรถอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทรวมทุกอย่างแล้วนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่ หมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย สี่สิบสี่ บาทเท่านั้นนะครับ นานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือนนะครับ อันนี้เป็นดาวเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าสามารถเพิ่มเงินดาวได้เพื่อทำให้ค่างวดเนี่ย มันลดลง ลองทักมาคุยมาปรึกษากันก่อนนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนนะครับ โทรหาไมเคิลได้เลยนะครับสำหรับเบอร์ติดต่อของผมนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก สาม หก สี่ หก ไมเคิลอีซูซุนะครับ และในส่วนของ ไลน์ นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไมเคิลอีซูซุด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ